วันนี้จะบวชแล้วนะ บอกอย่างนี้นะครับ ฝากไปถึงสีกากอฟนะ ฝากไปถึงสีกากอฟ วันนี้ นะครับ มาถึงวัดใหม่คำวัน ลุงโทนี่จะมาบวชที่นี่ วันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม นะครับ บวชที่นี่ วัดใหม่คำวันอำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร ลองดูสิครับว่าสีกากอฟมาเจอกับลุงโทนี่จะเป็นยังไง นะครับ พรุ่งนี้บวชแล้ว อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรครับ มาร่วมอุปสมบทลุงโทนี่ นะครับ มาร่วมอุปสมบทและลุงโทนี่ขออโหสิกรรมทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ มาณที่นี้ด้วย นะครับ และที่สำคัญ นะฮะสีกากอฟถ้าแน่จริง มาหาลุงโทนี่ได้เลยครับ ลุงโทนี่จะรออยู่ที่ วัดใหม่คำวันอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรครับ